กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับอาร์ตจาก AboutMOVE นะครับ วันนี้เรามาในประเด็นเจ็บข้อศอกนะครับ ซึ่งเป็นการบาดเจ็บที่เจอบ่อยมากเลยนะครับ เวลาบาดเจ็บเนี่ยอาจจะเจ็บบริเวณข้อศอกด้านนอกนะครับ ตรงนี้อาจจะเจอบ่อยในนักกีฬาที่เป็นพวกแร็กเก็ตนะครับ เทนนิส แบดมินตัน หรือว่าอาจจะเจอนักกีฬากอล์ฟนะครับที่ต้องใช้ข้อมือบิดหมุนตลอดเวลานะครับ อาจจะมีอาการเจ็บข้อศอกด้านนี้นะครับ ด้านนอกตรงนี้ หรือว่าในอีกโรคนึงเขาก็เรียกว่าชื่อ tennis elbow นะครับ วันนี้การกายภาพบำบัดเราจะมีแนวทางการรักษายังไง การยืดกล้ามเนื้อ การคลายกล้ามเนื้อ หรือว่าการบริหารยังไงเพื่อให้กลับมาแข็งแรงและใช้งานได้เหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากท่ายืดก่อนนะครับ ท่ายืดแบบง่ายๆเลยที่ผมจะให้เป็นโปรแกรมปกติเนี่ยก็คือท่านั่งยืดนะ <coughs> ก็นั่งปกตินะครับ หาเก้าอี้นึงแค่นี้เองครับ ข้อมือก็หักลงนะครับ ศอกตรง แล้วก็กดตัวหลังมือลงกับเก้าอี้ข้างๆแค่นี้นะครับ แขนตรงไว้ แล้วกดตัวลงไปตรงๆ เห็นไหมครับ แล้วก็จะก็จะรู้สึกตึงบริเวณนี้แล้ว เอาให้ศอกตรงนะครับ อย่างงอศอก กดลงไปให้รู้สึกตึงเท่าที่ไหวนะครับ หรือว่าถ้าอยากตึงมากขึ้นก็กดลงไปแล้วเราเอนมาข้างหลัง นิดนึงเห็นไหมครับ ข้อมือจะหักมากขึ้น ก็จะตึงมากขึ้นนะครับ เป็นท่ายืดที่แบบทำง่ายๆเลย หรือบางคนก็จะดึงแบบนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เหมือนกันปกติ แต่แบบนี้ก็ได้ครับ ไม่ต้องออกแรงมืออีกข้างด้วยสบายๆ ก็ค้างไว้เลยครับ เอาที่ตึงพอไหวสักครึ่งนาทีหรือว่านาทีหนึ่งค้างไว้ได้เลยนะครับ ในคนที่มีอาการเจ็บๆตึงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยคลายกล้ามเนื้อได้ ต่อไปเป็นการออกกำลังกายนะครับ เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อแถวๆนี้เนาะ แถวๆข้อศอกนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นพวกไม้พลองนะครับ อันนี้ไม้พลองธรรมดาเอง หรือว่าใช้ไม้กวาดไม้ม็อบที่บ้านก็ได้นะครับ หรือว่าไม้กอล์ฟก็ได้ถ้าใครมีนะครับ ขอมีน้ำหนักเบาๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวทำยังไงเรามาดูกัน วิธีทำนะครับก็ง่ายๆเลยจับนะครับ จับกริปเหมือนเราเล่นกีฬาเลยนะครับ ให้เหมือนเราจับแร็กเก็ต จากนั้นเอาจากหน้าแขนก่อนนะครับ ด้านหน้าแขนก็คือจับแบบนี้กริปแบบนี้นะครับ แล้วงัดขึ้นตรงๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมด้านข้างนะครับ งัดขึ้นงัดลง ยิ่งจับปลายยิ่งหนักนะครับ ท่อนแขนอยู่ตรงๆ เห็นไหมครับ ขยับแค่ตัวของข้อมือ ไปอย่างนี้ครับ ได้เลย ไปเรื่อยๆเลยครับ ก็จะรู้สึกตึงขึ้นมาบริเวณข้อศอกด้านในนะครับ อีกท่าหนึ่งนะครับ คว่ำมือนะครับ จับเหมือนกริปเลยใช่ไหมครับ เราจับแบบฮุกกริปนิ้วข้างบนแบบนี้ แล้วก็กระดกขึ้นเหมือนเวลาเราเล่นกีฬาพวกนี้เลย ก็จับขึ้นนะครับ ลงไปเคาะพื้นลง ขยับแค่ตัวข้อมือเห็นไหมครับ เราไม่ใช้ศอกนะ บริเวณ ใช้บริเวณข้อมือเป็นหลักนะครับ แบบนี้นะครับ ทำไปสักสิบที ยี่สิบที เมื่อยตอนไหนก็โอเคครับ อีกท่าหนึ่งนะครับ จับคล้ายๆกริปเหมือนกันนะครับ เห็นไหม อย่างนี้นะครับ แล้วก็บิดคว่ำบิดหงายนะครับ คว่ำหงายช้าๆ หงายมือคว่ำมือนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้ามเนื้อคว่ำมือหงายมือนะครับ ก็จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงบริเวณแถวข้อศอกได้นะครับ เนี่ยลองทำไปเรื่อยๆนะครับ ลองสัก ยี่สิบสามสิบ ทีเนี่ยถ้าใครไหวนะครับ ก็จะรู้สึกเมื่อยทั้งท่อนแขนด้านล่างเลยนะครับ ถ้าใครไม่ไหวก็จับขึ้นไปหน่อยนะครับ ก็จะเบาลงนะครับ เป็นการปรับน้ำหนักง่ายๆนะครับ หรือถ้าจับเป็นแบบกริปได้ก็ดีนะครับ กริปแบบกีฬาเลย เห็นไหม บิดคว่ำบิดหงายไปครับ ข้อศอกอยู่กับที่นะครับ พยายามใช้แค่บริเวณข้อมือเป็นหลักนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็จะรู้สึกเมื่อยๆบริเวณท่อนแขนตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อตัวข้อมือเนี่ยมันเกาะลากมาที่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่เจ็บตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมือด้วย ยิ่งเราบริหารช่วงนี้นะครับ ทั้งบิดหมุนทั้งกระดกขึ้นลงบ่อยๆเนี่ย จะทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรงขึ้น แล้วก็มันจะช่วยการ support แรงนะครับ ทำให้เราใช้งานได้มากขึ้นนะครับ หรือในบางเคสก็จะช่วยเรื่องของการฟื้นฟูนะครับ ให้มันแข็งแรงขึ้นจะได้หายจากการบาดเจ็บนะครับผม โอเค นี่ก็เป็นวิธีการทำกายภาพง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับโรคของตัวเจ็บข้อศอกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการบาดเจ็บอะไร เดี๋ยวเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย